สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Dogecoin ค่ะ เอ่อ หรือที่เรียกสั้นๆว่า DOGE เนาะ เหรียญดิจิทัลที่หลายคนรู้จักดี คือเริ่มต้นเหมือนเป็นเรื่องขำๆ ตลกๆ แต่กลายมาเป็นอะไรที่แบบคนพูดถึงกันเยอะมาก วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งราคาล่าสุดจาก Google Finance ถ้าดูณวันที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ก็อยู่แถวๆ หก บาท สามสิบหก สตางค์ แล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับที่มาที่ไปการทำงานของมัน แล้วก็ภาพรวมความผันผวน แนวโน้มอนาคตอะไรทำนองนั้น เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่า เอ๊ะ Doge มันเริ่มมายังไงนะ แล้วอะไรที่ทำให้ราคามันเอ่อเหวี่ยงขึ้นลงแรงขนาดนั้น แล้วก็มองไปข้างหน้าหน่อยว่าอนาคตน่าจะเป็นแบบไหนทำไมเหรียญที่ดูเหมือนเล่น ๆ แบบนี้ถึงยังอยู่ในความสนใจของคนอยู่เลย ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นนี่ คือมันค่อนข้างแปลกนะคะ เกิดปี สองพันสิบสาม
ใช่ครับ สองพันสิบสาม
มาจากวิศวกรซอฟต์แวร์สองคนคือ BillyMarkus กับ JacksonPalmer
ครับผม
ที่เขาเหมือนตั้งใจสร้างมาล้อเลียนเลย ล้อเลียนกระแสเก็งกำไรคริปโตตอนนั้น
ใช่ใช่ครับ คือตั้งใจทำเอาฮา เอาสนุกสนุกเลยตอนแรก ใช้โลโก้เป็นรูปน้องหมาชิบะอินุ
อ๋อค่ะ จากมีม Doge ที่ดังมาก ๆ ตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับ มีมนั้นดังจริง ๆ แต่เรื่องมันน่าทึ่งตรงที่ว่าเอ่อจากแค่เรื่องสนุกสนุกเนี่ย มันดัน popular ขึ้นมาเฉยเลย กลายเป็นเหรียญมีมเหรียญแรก ๆ เลยมั้งครับ แล้วก็มีชุมชนออนไลน์ที่แบบเหนียวแน่นมาก
อืม
เคยมีมูลค่าตลาดรวมนะครับ พุ่งไปถึง แปดสิบห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โห เยอะมาก
เยอะมากครับ แล้วข้อมูลล่าสุดช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็ยังอยู่แถวๆ ห้าสิบ พันล้านนะ ติดอันดับ แปด ของโลกเลย
ห้าสิบพันล้าน ก็ยังถือว่าสูงมากสำหรับเหรียญที่เริ่มจากมุกตลกนะคะ
สูงมากครับ แล้วลักษณะเฉพาะตัวที่มันต่างจากบิตคอยอย่างชัดเจนเลยก็คือเอ่อ Doge มันไม่มีเพดานจำกัดจำนวนเหรียญ
อ๋อค่ะ
เป็นแบบ inflationary คือมีเหรียญใหม่ๆ ถูกสร้างออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีแบบ ร้อยห้าสิบ ล้านล้านเหรียญได้แล้วมั้งครับ
โห เยอะเลย
ใช่ครับ ซึ่งมันต่างจาก Bitcoin ที่มีจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาในระยะยาวได้เหมือนกัน
อืม แต่ข้อดีก็อาจจะมี
ข้อดีก็คือมันอาจจะเหมาะกับการทำธุรกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ มากกว่าไงครับ หรือเอาไว้ให้ทิปกัน เพราะมันมีเยอะไม่ต้องห่วงเหมือนของหายาก
อ๋อ เข้าใจค่ะ แปลว่าลักษณะทางเทคนิคก็มีผลต่อการใช้งานจริงเหมือนกัน ไม่ใช่แค่แบบกระแสอย่างเดียว แต่ทีนี้ไอ้เรื่องราคาที่มันผันผวนมากๆล่ะคะ อันนี้คือมาจากไหนเป็นหลักเลยคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือปัจจัยหลัก ๆ จริง ๆ เลยนะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องเอ่ออิทธิพลจากโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วก็คนดังโดยเฉพาะเลยคือ ElonMusk
ชื่อนี้มาอีกแล้ว
<laughs> ใช่ครับ คือแค่แกทวีตอะไรเกี่ยวกับ Doge ทีไรน่ะ โอ้โหยราคามันวิ่งหรือมันดิ่งได้ในพริบตาเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับ มันสะท้อนเลยว่าความเชื่อมั่นหรืออารมณ์ตลาดกระแสสังคมเนี่ย มีผลกับมูลค่าสินทรัพย์ดิจิทัลยุคนี้แบบมหาศาลจริง
แสดงว่าคุณค่าของมันนี่คือ ผูกกับความรู้สึกกับกระแสมากกว่าตัวเทคโนโลยีจริง ๆ หรือเปล่าคะ
ๆ เออ จะว่าอย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวครับ คือถึงแม้กระแสจะมีผลมากจริงๆอะแหละ แต่ Doge ก็มีการใช้งานจริง ๆ อยู่บ้างเหมือนกันนะ
อ๋อ มีด้วยเหรอคะ
มีครับ อย่างบางธุรกิจเช่น Tesla เอง หรือพวกเว็บจองตั๋วเครื่องบินอย่าง Cheap Air หรือบริการ วี พี เอ็น อย่าง NordVPN เนี่ย เขาก็รับจ่ายด้วย Doge
อ๋อเหรอคะ เพิ่งทราบเลย
ครับ แล้วที่นิยมกันมาก ๆ เลยคือเอาไว้ให้ทิปกันในโลกออนไลน์ เพราะค่าธรรมเนียมมันถูกแล้วก็เร็วกว่าบิตคอยน์เรื่องเลย
อืม
แถมประหยัดพลังงานกว่ากันแบบคนละเรื่องเลยครับ Doge ใช้พลังงานนิดเดียวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อธุรกรรม เทียบกับบิตคอยน์ที่ใช้ตั้ง เจ็ดร้อยเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง
ต่างกันเยอะมาก
เยอะมากครับ แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ล่าสุดที่น่าสนใจคือ DOGE-1 ที่ทาง SpaceX เขาใช้ Doge ระดมทุนส่งดาวเทียมไปดวงจันทร์ด้วย
โห ไปถึงดวงจันทร์เลยทีเดียว ก็คือถึงจะดูขับเคลื่อนด้วยกระแสซะเยอะ แต่ก็มีการใช้งานจริงที่จับต้องได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่ลมปากเนาะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วสถานการณ์ตอนนี้ล่ะคะ กลางปี สองพันยี่สิบห้า ราคาเป็นยังไงบ้าง ยังหวือหวาอยู่ไหม
ตอนนี้ราคาเอ่อดูจะแกว่งแกว่งๆอยู่ในกรอบแคบลงหน่อยครับ แถวแถว ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์
อือฮึ
ซึ่งก็ต่ำกว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ตอนนู้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์เยอะพอสมควรเลย
ค่ะ ต่ำกว่าเยอะเลย
ครับ แล้วพวกนักวิเคราะห์เขาก็มองกันไปคนละทางเลย บางเจ้าอย่าง Wallet Investor หรือ Changelly ก็คาดการณ์ปลายปี สองพันยี่สิบห้า ไว้แบบ ค่อนข้างระมัดระวังหน่อย แถวแถว ศูนย์จุดสองสาม ถึง ศูนย์จุดสองเก้า ดอลลาร์
อืม ก็คือแถวๆปัจจุบัน
ใช่ครับ แต่ก็มีบางรายที่มองบวกมาก ๆ อย่าง Crypto Kaleo เนี่ยเขามองไปไกลถึง หกจุดเก้าสี่ ดอลลาร์เลยนะ ถ้าแบบสถานการณ์ดีสุด ๆ จริง
โห ต่างกันลิบลับเลยนะคะ
ๆ ครับผม แนวโน้มข้างหน้ามันเลยมีทั้งปัจจัยบวก และก็ความเสี่ยงอยู่คู่กันไปเลย
มีอะไรบ้างคะ ปัจจัยบวกความเสี่ยง
ปัจจัยบวกที่คนรอดูกันก็คือเรื่องการอนุมัติ Dogecoin อี ที เอฟ ในสหรัฐครับ ถ้าผ่านได้เนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ
อ๋อ เหมือน Bitcoin อี ที เอฟ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คล้ายๆกัน อาจจะดึงนักลงทุนสถาบันเข้ามาได้มากขึ้น บวกกับแรงหนุนจากคนดังอย่างมัสก์ที่ก็ยังพูดถึงอยู่เรื่อย
ค่ะ แล้วความท้าทายล่ะคะ
ๆ ความท้าทายหลักๆก็คือ หนึ่ง. การที่เหรียญมันถูกผลิตเพิ่มตลอดเวลาหรือ inflationary เนี่ยแหละครับ มันอาจจะกดดันราคาได้ สอง. ก็คือการแข่งขันจากเหรียญมีมตัวอื่นๆ ที่เกิดขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลย
อื ม
แล้วก็ สาม คือการที่มันยังพึ่งพากระแส พึ่งพาอารมณ์ตลาดเป็นหลักอยู่ ซึ่งมันก็คาดเดาได้ยาก
ค่ะ ฟังดูแล้วมันก็มีหลายแง่มุมที่แบบเออดูขัดขัดๆกันอยู่นะคะ ทั้งจุดเริ่มต้นที่เป็นเรื่องตลก การใช้งานจริงก็มีบ้าง แต่ราคาก็ผันผวนรุนแรงมาก แล้วสรุปทำไมคนถึงยังถือ Doge กันอยู่เหรอคะ อะไรดึงดูดใจเขา
ผมว่ามันเป็นส่วนผสมของหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือพลังของชุมชน หรือ community เขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
คือเขาเหนียวแน่นกันมาก มีเอกลักษณ์ชอบความสนุกสนาน อารมณ์ขัน อะไรแบบเนี้ย
อืม เหมือนเป็นวัฒนธรรมย่อยๆ ของเขาเลย
ใช่ครับ อย่างที่สองก็คือการเก็งกำไรระยะสั้น คือความผันผวนสูงเนี่ย มันก็เป็นโอกาสให้นักเก็งกำไรเข้ามาทำกำไรได้เร็ว
ค่ะ เข้าเร็วออกเร็ว
ๆประมาณนั้นครับ อย่างที่ สาม ก็คือความสะดวกในการใช้ให้ชิป ที่เราคุยกันไป ค่าธรรมเนียมถูก เร็ว และสุดท้ายผมว่าการที่มันเป็นเหรียญมีมตัวแรก ๆ ที่คนรู้จักเยอะมากๆ เนี่ย มันเลยเหมือนเป็นประตูบานแรก ๆ ให้คนใหม่ๆ ก้าวเข้าสู่โลกคริปโตได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับมือใหม่
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่ามันคือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เน้นเก็งกำไรเป็นหลักจริง ๆ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือ Dogecoin เนี่ย จากเรื่องตลกๆ ก็กลายมาเป็นเหรียญดิจิทัลที่มีชุมชนแข็งแกร่ง ราคาถูกขับเคลื่อนด้วยกระแส ด้วยอารมณ์ตลาดเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็เริ่มมีกรณีการใช้งานจริง ๆ ให้เห็นบ้างแล้วเหมือนกัน แต่โดยรวมก็ยังจัดเป็นสินทรัพย์ที่ต้องระมัดระวังในการลงทุนสูงเนาะ
ใช่เลยครับ และเรื่องราวทั้งหมดของ Dogecoin เนี่ย มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะในตอนท้าย
คะคำถามอะไรคะ
คือการที่สินทรัพย์ดิจิทัลอันหนึ่งที่แบบถือกำเนิดมาจากมีม มาจากเรื่องตลก และมูลค่าก็ผันผวนตามความรู้สึกของชุมชนตามกระแสเป็นหลักเลยเนี่ย การที่มันสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อสมดุลระหว่างพลังของเรื่องเล่าหรือ narrative กับพลังของเทคโนโลยีจริง ๆ ในการกำหนดคุณค่าของสินทรัพย์ ในโลกยุคดิจิทัลที่เราอยู่กันทุกวันนี้แหละครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะว่า สุดท้ายแล้วอะไรคือตัวกำหนดมูลค่าที่แท้จริงกันแน่ในโลกยุคใหม่นี้ น่าสนใจมากค่ะ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี